See, I'm highly on edge and I'm growing up slow. Ain't got no pizzazz, ain't got no place to go. Just a bunch of dumb asses wanna see how I blow my stuff, saying it's not enough, no.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการคลับเลิฟนะคะ อยู่กับพี่โอรีเทิร์นนะคะ
ค่ะ
กับเรื่องราวของความรัก เซ็กส์และสุขภาพแบบตรงไปตรงมานะคะ สไตล์อ้วนรีเทิร์น
ใช่แล้วค่ะแล้วก็อยู่กับโบนิรบนค่ะวันนี้มาแทนพี่โออีกหนึ่งวันแล้วค่ะ
อ่านะคะอ่ะนั่งดีกว่านะคะ เออนะคะ หูตึงหรือว่าเขาเขาหน้าห้าสี่สามสองมายังยังยังงงงงอยู่เลยกล้องมาที่หน้าแล้ว
<laughs> เออ
แล้วหน้ามาเริ่มเติมตกใจเลยเมื่อกี้เอ๊ะใครมองไปที่จอหน้าใครวะคล้ายๆฉันเลย <laughs>
ค่ะ
เป็นไงบ้างไปไปอยู่ไหนมาเนี่ย
อยู่แถวเนี้ยค่ะพี่อ้วน <laughs> อยู่แถวเมืองทองอะไรนี้ค่ะ
อ่าอยู่แถวเมืองทองนะคะ แล้วก็แล้วก็นะคะอ่าเสาร์อาทิตย์หน้าเนี่ยเสาร์เสาร์อาทิตย์
ค่ะ อืม ต้นเดือน
ต้นเดือนเจอรายการสดเลิฟกูรูห้าโมงครึ่งตอนเย็นแล้วนะคะ
อ่า
กับพี่อ้วนแล้วก็น้องโบแล้วก็มีหมอเพิ่มศักดิ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยวันอาทิตย์
ใช่แล้วค่ะ เย่กลับมาแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวเดือนหน้าเราเจอกัน
เอ อ คือพี่เนี่ยไม่ได้อะไรหรอกนะ คือตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันอยู่ๆมันก็หยุดไปวะ
พี่อ้วนยุ่งมากพี่อ้วนยุ่งแล้วก็เหมือนแบบ
อ๋อหนัง
เออหนังด้วยใช
งงไปหมดเลยช่วงนั้นน่ะ
่
มันมีหนังเข้ามาสองเรื่องไง
ค่ะ
นะคะ มันก็เลยยุ่งหูดับตับไหม้ไปหมดเลย แต่ว่าอ่าเสาร์อาทิตย์หน้านะคะห้าโมงเย็นห้าโมงครึ่งตอนเย็น เป็นรายการสดแล้วนะคะ
อืม อืมดีมากเลยค่ะรายการ
<laughs> ห่างหายหน้าจอใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่ะ เอส เอ็ม เอส ดีกว่านะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะคะสี่สองสี่เจ็ดสองเจ็ดหก
อืม
นะคะอ่ะวันนี้มาคุยเรื่องผลิตภัณฑ์สินค้าของรีเทิร์นกันดีกว่าเนาะเอาตัวไหนก่อน
ใช่ค่ะ เอาตัวนี้ค่ะตัวนี้ตัวนี้นี
รีเทิร์นสวยขโมย่ซีน
ใช่
สวยขโมยซีน เพิ่งเห็นใช่ไหม
เป็นไงคะใช่ค่ะ
อ่ะตัวสวยขโมยซีนตัวนี้มันเป็นตัวที่ว่าทำขึ้นมาเพื่ออ่ากำจัดแมรี่ยูให้ออกไปจากตลาดประเทศไทย
<laughs> ทำไมถึงต้องกำจัดคะพี่อ้วน
อ้าวตัวนี้มันดีกว่าสิบเท่าเลยแมรี่ยูก็ของพี่เองนะนะ
อ๋อ ค่ะ
คือตัวแมรี่ยูเนี่ยบอกเลยนะคะว่าขายนับแสนกระปุกนะคะ
อื
ไม่ได้ไม่ได้นับพันนับหมื่นนะคะนับแสนกระปุก
ม ค่ะ
เพราะว่าตัวแมรี่ยูตัวนี้นะคะมันจะมีตัวอ่าเขาเรียกว่า บี ไว ซึ่งสามารถลดกระฝ้าจุดด่างดำลงไปสองเท่า คือสมมติว่าเราทาไปที่ผิวหน้าเนี่ยตรงไหนที่เป็นจุดมันจะทำงานสองเท่า
อื
แล้วแล้วมันก็จะมีตัวอ่าตัว
ม
Ghost Factor แล้วก็ตัวทำให้หน้าขาวเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ
นะคะแมรี่ยูแต่หนูรู้ไหมว่าตัวตัวขโมยซีนตัวนี้นะคะ ดีกว่าแมรี่ยูสิบเท่า
อื
เพราะว่าตัวอ่า
ม
Ghost Factor เนี่ยเราใส่เข้าไปเท่าตัว
ค่ะ
บี ไว ที่ทำให้หน้าขาวใสแม้กระทั่งคุณเป็นคนกรรมพันธุ์ดำก็ใส่เข้าไปอีกเท่าตัว
อ๋อ
แล้วตัวนี้ยังมีตัวเขาเรียกว่าอ่าเบต้ากูลแคนซึ่งเพื่อ ทำให้ลดเลือนริ้วรอยแล้วก็ร่องลึกได้
ค่ะ
นะคะแล้วก็ยังมีตัวชะเอมเทศป้องกันการอักเสบของผิว
อืม
แล้วก็ยังมีตัวทำให้แก้มแดงด้วยนะ
ก็คือเมื่อกี้บอกมีมีชะเอมใช่ไหมคะ
มีชะเอมเทศ
อ่าก็คือเวลาถ้าใช้ไปเนี่ยรับรองว่าไม่แพ้แน่นอน
ไม่แพ้
อ๋อ
คือแล้วมันจะทำให้ผิวเนี่ยป้องกันการแพ้ได้สมมุติว่าอย่างวันเนี้ยใครไปเที่ยวทะเลมาตากแดดไปใครไปขี่มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์มาตากแดดหน้าดำเนี่ยเอาสวยขโมยซีนพอกหน้าคืนเนี้ยพวกนี้ขาวเลย
ค่ะ อืม ค่ะ อืมรับประกันขนาดนี้
ตัวนี้ดีมาก ดีมากๆไม่อย่างนั้นพี่ไม่พี่ไม่หยุดทำแมรี่แมรี่ยูกับแมรี่มีนะคะคือแมรี่มีที่ว่าดีมากๆแล้วแมรี่ยูมันก็ขึ้นมามันก็จะดีกว่า
ค่ะ อืม
พอจากแมรี่ยูเสร็จปุ๊บเนี่ยสวยแล้วอะไรทุกอย่างแล้วมันต้องขโมยซีนคนอื่นให้ได้
อ๋อ
รีเทิร์นเนี่ยมันจะดีขึ้นมาเป็น step step เป็นซีรีส์ขึ้นมาเลยนะคะ
ค่ะ
คือที่ว่ามันเปลี่ยนมันเปลี่ยนสูตรเรื่อยๆนะคะมันมันมันไม่ได้ทำให้สูตร drop ลงนะคะคือบนโลกใบนี้มันจะมีสารสกัดที่ว่าหาค้นหาเข้ามาได้ใหม่ๆแต่ละปีแต่ละเต็มปีมันก็จะดีขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไงแล้วปีนี้พี่บอกว่าตัวที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยอยู่ในตัวสวยขโมยซีนแล้ว
อ่ะ ใช่ อืม
นะคะไม่ว่าจะเป็นตัว B White ตัว Ghost Factor ตัวชะเอมเทศเนี่ยพี่บอกหลายๆคนเขาก็เคยใช้กันมาแล้วว่าแต่ว่าการรวมตัวการรวมนะคะเอาสารสกัดเกรด
ค่ะ
A ระดับโลกเนี่ยเอามารวมกันในขวดเดียวเนี่ยพี่เชื่อว่าในประเทศไทยและในเอเชียยังไม่มี
อืม
พี่เชื่อว่ายังไม่มี
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครใช้รีเทิร์นสวยขโมยซีนแล้วนะคะอ่ามันจะกระชับรูขุมขนขาวเนียนใสขึ้นมาแบบไวเวอร์จริงๆกว่าแมรี่อยู่ถึงสิบเท่าเลยทีเดียว
อืม กลิ่นหอมด้วยเมื่อกี้ว่าแอบดม
เออ
เออหอมแบบคล้ายๆวานิลาอะไรเงี้ยอ่อนๆค่ะ
แล้ว เออนะครับเป็นหอมอ่อนๆรันจวนใจนะครับตัวนี้อ่ะใช้เพียงไม่กี่วันนะครับมันจะทำให้หน้าขาวใสไวเวอร์มากกว่าแมรี่อยู่ถึงสิบเท่า
อืม อืมค่ะ
นะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะก็
โปรโมชั่นอีกแล้ว
ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ว้าว
เหลือ สองพัน
โอ้ยถูกมาก
พอ พอแล้ว
ค่ะ
<coughs>
น่าลงทุนมากเลยนะคะ เพราะว่าสาวๆหลายๆคนเนี่ย เพื่อนโบก็ถาม ใช้อะไรดี ใช้อะไรดี อะไรเงี้ย เดี๋ยวโบจะได้แนะนำ
อืม สวยขโมยซีน
อ่า สวยขโมยซีน
ทุกๆสายตาจะจับจับจ้องที่ผิวหน้าของคุณ
ถูกต้องค่ะ
อ่าเวลาเดินไปไหนเนี่ยเป็นกลุ่มเนี่ยเวลานั้นเขาจะมองหน้าคุณคนเดียวอะ
นี
จ่ริง
คือเราจะเป็นออร่าเด่นขึ้นมาเลยใช่ไหมคะโอ้โห
ๆเด่นเขาเรียกว่าขโมยซีนเลยล่ะ
เออ เลิศ เดี๋ยวไปใช้บ้างนะคะ
กระปุกดีไหม ลองเปิดสิ อ่ะเห็นไหมผิดเห็นไหมไม่มีทางคนเปิดไม่เป็นนี่ไม่รู้เลยนะสวยขโมยซีนเขาอย่างนี้ค่ะมันนี่ทำให้ดู
<laughs> เปิดยังไง เออ ค่ะ
คือคือในเนี้ยไอตัว บี ไว้แล้วก็มีสารอยู่ชนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
มันเป็นตัวที่ว่า โดนอากาศแล้วก็โดนแสงไม่ได้
อ๋อ ปั๊มใช่ไหมคะหัวปั๊มหรือเปล่า <chuckles>
มันต้องปั๊มอย่างนี้ค่ะพอปั๊มนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันมันก็จะเป็นอ่าเป็นเป็นเป็นเนื้อขึ้นมาไอ้ไอ้เสียดายเอออย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ทาได้เลยอ่ะ
อ่า ค่ะ
ทาอย่างนี้เลย
อ๋อ
อ่าสวยขโมยซีนตัวนี้นะเป็นตัวที่แบบว่าพอออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยล็อตแรกออกมาวันเดียวเหลือเก้าสิบกระปุกอ่ะ
อืม
ดีมากอ่ะตัวนี้ขายดีมากแล้วก็คุณรู้ไหมว่าสวยขโมยซีนเนี่ย เป็นเป็นเป็นครีมที่ ผู้หญิงฝันถึงอ่ะ
เออใช่ถ้าเกิดว่าเป็นครีมที่ตอบโจทย์ทุกอย่างแล้วแบบสวยขโมยซีนทำให้เขาแบบเด่นออกมาเนี่ย
ใช่
ตอบโจทย์นะ
แล้วแล้วสวยขโมยซีนตัวเนี้ยมันบำรุงผิวเช้าก่อนนอนเช้าก่อนนอนเลยนะ
อ๋อกระปุกเดียวเลย
กระปุกเดียวจบ
เออ
กระปุกเดียวจบเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้สวยขโมยซีนนะพี่บอกมันมีเพียง
ค่ะ
สามพัน โดยประมาณ สามพัน กระปุกวันเนี้ย
อืม
มีแค่นั้นนะคะ
ค่ะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดละ
อ๋อหมดแน่นอน
โปรโมชั่นอีกโอ้
นะลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ดีจริงๆค่ะ
อ่ะส่วนตัวตัวนี้มาแล้วนะคะตัวตัวของหมอเพิ่มศักดิ์นี่มาแล้ว
อืม ค่ะ
นะคะเอาแกะมาให้คุณแม่กินสองเม็ดสิคะ
อันนี้ชื่อ
ตัวสวยขโมยซีนตัวนี้มันเป็นตัวที่ว่าสามารถลดกระฝ้าจุดด่างดำได้แล้วมันทำให้ตัวเราเนี่ยขาวใสขึ้นนะตัวนี้เพราะว่า
อ่า
ไอ้ตัวที่มันนี่เดี๋ยวหนูไม่ไม่ไม่ถ้าถ้าเกิดว่าเป็นแคปซูลแบบนี้แนะนำวิธีการกินนะ
ค่ะ
เวลาแกะต้องแกะกินเองอย่าให้คนอื่นแกะ
อ๋อเพราะ
เพราะว่ามันมีมือคนมันโดนอะไรมาไม่รู้ไง
อ๋อโอเค
เรื่องจริงเรื่องจริง
ค่ะ
เออ เอออย่างเงี้ยเดี๋ยวเลยอย่างเงี้ย
เม็ดสีชมพูนะคะน่ารักเชียร์ มีรูปคู่กันด้วยนะคะยิ่งน่าทานไปกันใหญ่
เออ
อืม
อ่ะสวยขโมยสิเอ้ยขอโทษค่ะตัวของหมอเพิ่มศักดิ์ตัวเนี้ย
อืม
มันจะมีสารสกัดอยู่ตัวหนึ่งนะคะที่ในประเทศไทยเขาใช้กันอยู่สองบริษัทเท่านั้น
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้พอออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเฮ้ยไอตัวรักษากระฝ้าจุดด่างดำในประเทศไทยมันไม่เคยมีไง
อ๋อ
แล้วเวลาเราใส่เราใส่เข้าไปแบบ max dose เต็มที่ที่สุดเลยนะแล้วหนูลองไม่สังเกตว่ากระฝ้าจุดด่างดำพี่อ้วนหายหมด
อืม ใช่
ไม่มีไม่มีอ่ะ
เลือนอืม ค่ะ
แล้วก็เนื้อตัวเนี่ยคุณดูนะว่าขาวอ่ะมันขาวมันคือมันขาวมันตึงมันมันมันจุดด่างดำมันไม่มีอ่ะ
ค่ะ ถูกต้อง
มันไม่เหมือนคนอายุใกล้หกสิบอ่ะ
อ่า
มันเหมือนคนอายุสักสามสิบห้าไหวพอไหวไหม
<chuckles> พอได้พอได้อ่า
เออ สามสิบห้าสี่สิบไม่เกินเนี้ย
ค่ะ
แล้วแล้วมันตึงมันขาวมาจุดด่างดำตามตัวตามเนื้อตามตัวนี่ไม่มีเลยตัวนี้มันทำให้ตัวขาวด้วยนะเพราะว่ามันมีตัวแอลกลูตาไทโอนชนิดพิเศษแล้วก็ คือคือแอลกลูตาไทโอนกลูตาไทโอนตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ มันเป็นตัวที่ กินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะต้องมีตัวอื่นเข้ามาเสริมฤทธิ์ด้วยมันถึงจะออกผลออกฤทธิ์ออก
อ๋อต้องช่วยกัน
ต้องช่วยกัน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นอกจากจากจุดด่างดำแม้กระทั่งฝ้าฮอร์โมนฝ้าถาวรลดแล้วเนี่ยมันทำให้ตัวขาวใสด้วยแล้วก็วันนี้มาแล้วนะคะอ่ะมาล็อตที่สามแล้วนะคะ
อืม อืมขายดี
แต่มามาเพียงพันกล่องเองผลิตไม่ทัน
อ๋อ
หนึ่งพันกล่องสำหรับ return นะสามวันหมด
แน่นอน
นะคะใครอยากได้ก็รีบเลยนะคะพันเก้าร้อยเก้าสิบนะคะ
ค่ะ
อ่ะตัวนี้ดีกว่านะคะตัวตัวอ่ายาสตรีรีเทิร์นแล้วก็ตัวอ่าคอลลาเจนดีกว่า ยาสตรีรีเทิร์นกับคอลลาเจนตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ อ่าณตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะยาสตรีรีเทิร์นตัวนี้มันเป็นตัวที่ทำให้ช่องคลอดเราเนี่ยไม่แห้งกร้านนะคะแล้วก็เพิ่มความกระชับแล้วก็ดับกลิ่น
ค่ะ อืม
ใช้คำว่าดับกลิ่นนะคะแล้วก็อากาศที่อยู่ในบริเวณช่องคลอดมันจะหมดไปแล้วก็การปวดประจำเดือนเนี่ยมันจะลดลงการตกขาวการปวดมดลูกปวดท้องประจำเดือนประจำเดือนมากระปิดกระปอยเนี่ยมันจะไปนะคะช่องคลอดมันจะฉ่ำนะคะมันจะไม่แห้งกร้าน
อืม ค่ะ
แล้วก็กลิ่นปากกลิ่นตัวฝ้าฮอร์โมนลดลงนะคะรวดเร็วด้วยกลิ่นปากกลิ่นตัวเนี่ยเอาห้าวันหายไป
อ
คือกลิ่นืปากกลิ่นตัวมันเกิดจากความสกปรกภายในนะ
ม ใช่ค่ะ
คือบางครั้งมันมันเกิดจากตรงนั้นจริงๆคุณลองสังเกตดูสิเวลาคนกินสตอเนี่ยกินสตอเนี่ยบางทีฉี่ออกมาหรือว่ากลิ่นปากกลิ่นตัวมันจะเป็นสตอหมดเพราะว่ามันอยู่ที่ระบบภายในไง
อา
แต่นี้ไอ้ตัวนี้มันจะขับของเสียขับกลิ่นเหม็นออกมาหมดเลย
ค่ะ
นะครับมันก็จะทำให้กลิ่นปากกลิ่นตัวลดลงลมหายใจสะอาด
อืม
ลมหายใจสะอาดเลยนะคะตัวนี้แล้วก็โดยเฉพาะผู้หญิงที่ผมร่วงเนี่ยพอกินยาสตรีของรีเทิร์นเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยผมมันจะหยุดร่วงเพราะผู้หญิงที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนผมจะมากกว่าผู้หญิงที่เอสโตรเจนน้อยแล้ว
อ
คือพอื
ม
คนแก่นะผมจะบางลงเพราะเอสโตรเจนมันน้อยลงไง
ค่ะ
เพราะเอสโตรเจนเนี่ยเป็นตัวกำหนดเส้นผมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ว่ากินยาสตรีตัวนี้อาการต่างๆเหล่านั้นมันจะหมดไปแล้วก็มันจะหมดภายในระยะสั้นๆด้วยนะคือยาสตรีเนี่ยใครกินก็แล้วแต่จะพูดเหมือนกันหมดว่าเฮ้ยมันมันมันดีมากๆเลยนะคะแล้วก็คุณไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมยาสตรีของรีเทิร์นเนี่ยถึงขายเป็นแบบหลายหมื่นกล่องนะคะแล้วก็แล้วก็ทำไมต้องเข้าคิวจองเข้าคิวรอ
อืม ค่ะ
แล้วขาดไม่ได้ทุกคนจะบอกเหมือนกันหมดมันเห็นผลเร็วมากพี่อ้วนนะคะแล้วตอนนี้ไอ้ตัวเนี้ยจำได้ไหมมันมาทำมาจากอะไร โสม
ค่ะ
เกากี้
<chuckles> ค่ะ
เจียวกุ้ยหลานตังกุยแม้ลืมวิทยายุทธนะคะน้องสาว
<laughs>
อ่ะตัวนี้กล่องละพันเดียวสามกล่องสองพันห้านะคะตอนนี้
อืม <chuckles>
ตอนนี้เหลือโดยประมาณสักน่าจะไม่เกินพันกล่อง
พันกล่องเดี๋ยวก็หมดอีกแล้ว
อ้ายอาทิตย์เดียวไม่เกิน
<sighs>
คุณลองดูได้
ต้องรีบ ต้องรีบ
เจงเจงแล้วคุณจะไม่แปลกใจทำไมคนคนคนอ่าทั้งประเทศไทยเขาต้องเข้าคิวรอกัน
ค่ะ ใช่
นะคะทั่วประเทศไทยวันละสองช้อนโต๊ะพอกล่องละพันสามกล่องสองพันห้านะคะอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวตัวอ่ารีเทิร์นน้องสาวกันแล้วกันอ่าตัวนี้ควรจะคู่กันเลยนะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
คือรีเทิร์นน้องสาวใช้แล้วเนี่ยไม่มีใครรู้ว่าคุณเคยมีแฟนมาก่อน
อันนี้คือหายไปนาน หลังจากที่หายไปนานหรือเปล่าคะ?
มันหมดเพิ่งมานะคะ
อ๋อค่ะ
ตัวรีเทิร์นน้องสาวตัวนี้นะคะมันจะทำให้ช่องคลอดฟูฟิตกระชับนะคะภายในสามสิบนาทีถ้าทาภายนอกเนี่ยนะคะมันจะอุ้มอิ่มเต่งตึงภายในหนึ่งคืน
อืม
ถ้าทาบริเวณขาหนีบที่มีสีดำคล้ำนะคะ
ค่ะ
มันก็จะลดลงภายในสามวันแต่กลิ่นอับชื้นแล้วก็อาการคันลมในช่องคลอดมันจะหายไปภายในสามสิบนาทีเลยทีเดียวตัวนี้นะคะก็ใช้สูตรใหม่นะคะตัวนี้เป็นสูตรใหม่
อืม อืม ค่ะ
พอใช้ไปเสร็จแล้วเนี่ยมันจะฟูฟิตกระชับแล้วก็แน่นหนึบกว่าสูตรเดิม
อืม
นะคะราคาเดิม หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แต่สิ้นเดือนนี้จะขึ้นแล้วนะคะเป็น หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องรีบนะคะ
ใช่ใครอยากได้นะคะหลอดหนึ่งใช้ได้ประมาณสามสิบห้าครั้งนะคะถ้าเกิดว่ามันดีแล้วเนี่ยวันเว้นวันก็ยังหอมอยู่นะคะสูตรเนี่ยคือธรรมดาเลยเนี่ยธรรมดามันต้องใช้ทุกวันแต่ว่าตัวนี้พอมันอยู่ตัวแล้วเนี่ยมันฟิตกระชับแน่นเปรี้ยไปแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
วันเว้นวันก็ได้แล้วคุณใช้ไปวันหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้คุณไม่ได้ทำรักกับสามีนะคะอีกสิบวันยังกระชับแน่นอยู่เลย
อ๋อ อืม
ตัวนี้ลองดูได้เป็นสูตรใหม่เพิ่มสารเหนี่ยวนำเข้าไป
ค่ะ อ๋อ อันนี้คือถ้าเป็นแบบว่าเด็ก ๆ หรือว่าวัยรุ่น หรืออะไรที่ยังไม่ได้แต่งงานใช้ได้ไหมคะ?
ใช้ได้เลยค่ะมันเกี่ยวกับเรื่องกลิ่น
อืม อ๋
มันเกี่ยวกับเรื่องความอ่าความความสะอาด
อ ค่ะ
เรื่องตกคงตกขาวมันจะลดลงแล้วก็ ไอ้ไอ้ตัวรีเทิร์นน้องสาวตัวเนี้ยมันจะมีสารอยู่ตัวหนึ่งซึ่งเป็นอาหารของแบคทีเรียชนิดดี
อ๋อ
ในช่องคลอดมนุษย์เราเนี่ยมันจะมีแบคทีเรียดีแล้วก็ไม่ดีด้วยนะ
ค่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้ตัวดีมันก็คือจะฆ่าเชื้อโรคที่ทำให้เกิดอาการคันแล้วก็เหม็นเน่า
อืม
นะคะมันก็จะฆ่าทิ้งไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวรีเทิร์นน้องสาวเนี่ยมันเป็นตัวตอบโจทย์ว่าอนามัยดี repair ธรรมชาติปราศจากอันตรายแล้วก็สร้างสายใยครอบครัวแล้วก็รีเทิร์นน้องสาวบอกเลยนะคะว่าเป็นตัวเดียวในประเทศไทยนะคะที่ขออนุญาตนำเข้าอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะแล้วก็ไม่มีสารอันตรายไม่มีอันตรายไม่อย่างนั้นพี่ไม่ขายระเบิดโลกขนาดนี้เป็นล้านหลอดขนาดนี้นะ
อืม ถูกต้อง เพราะฉะนั้นต้องรีบนะคะ
บอกเลยนะว่าขายมาสิบปีเนี่ย ประเมินไม่ได้ว่าเยอะแต่มันมหาศาลมากๆอ่ะแล้วคนไทยเนี่ยที่ใช้รีเทิร์นน้องสาวแล้วเนี่ยไม่คิดจะไปทำสาวหรือไปทำ
อืม
repair ตามโรงพยาบาลอีกเลย
อืม
แล้วคุณลองไปใช้ดูเอาสามวันถ้าไม่จริงอย่างที่พี่พูดนะคุณมารับเงินคืนคืนให้เต็มจำนวน
อา โอ้โฮท้าขนาดนี้นะคะของจริงแน่นอน
อ่า อ่าแน่นอน เอา Return Stand Up ดีกว่านะคะ for Family หรือว่า Stand Up ตัวเนี้ย
อา
มันจะเป็นตัวที่ว่าเราแจกไปจำได้ไหมโบอ่าตอนนี้ก็คือ
ใช่ค่ะแจกใน Love Guru
กลับมาทั้งหมดเลยนะคะ
อืม
คือตัว for Family ตัวนี้มันจะทำให้เครื่องเพศเนี่ยแข็งแรง
ค่ะ
ขึ้นภายในสามสิบนาที
อา สำหรับคุณผู้ชายโดยเฉพาะใช่ไหมคะ?
นะคะ มันจะโดบขึ้นมาแล้วมันจะใหญ่ขึ้นนะคะ
อื
เม็ดเดียวเนี่ยถ้าเกิดว่าใครกินแล้วเนี่ยมันจะมีมันมันมันจะต้องการอ่ามันจะแข็งแรงแล้วก็สามารถร่วมรักกับภรรยาได้
ม
หกถึงสิบ ครั้งในเม็ดเดียวนะคะ
ค่ะ
คุณลองดูได้นะคะแล้วก็มันจะทนมากไม่ต้องไปใช้ยาชาแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ว่าอยากจะแบบใหญ่แบบผิดตาภายในสิบวันนะคะ
ค่ะ
คุณเอาตัวรีเทิร์นน้องชายทาทุกครั้งทาให้ทั่วทุกครั้งก่อนร่วมรัก
อ
แล้วพอเสร็จืปุ๊บเนี่ยคุณกินไปเม็ดเดียวนะอ้าวอย่างแย่ที่สุดเนี่ยเส้นรอบวงเนี่ยครึ่งนิ้วภายในเม็ดที่สอง
ม อืม
นะคะตัวนี้ แล้วก็มันเป็นตัวที่ว่าลดคอเลสเตอรอล คือตัวตัวตัว for family ตัวนี้มันจะลดคอเลสเตอรอลนะคะในเส้นเลือดนะคะพอคอเลสเตอรอลลดเสร็จปุ๊บเนี่ยอาการหน้ามืดเวียนหัวตาลายมันจะลดลงนะคะแล้วมันจะทำให้ไตแบบดีด้วยลดเบาหวานแล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วย
ค่ะ อืม
คือหนึ่งเม็ดเนี่ยภายในครึ่งชั่วโมงมันจะทำให้เครื่องเพศของเราเนี่ยพังงาดนะคะแล้วก็
นี่
สามารถทำรักคืนนั้นได้ สามถึงห้า ครั้งแล้วก็สามารถอยู่ได้
ค่ะ
สามถึงห้า วันในความแข็งแรงแล้วก็สามารถมีอะไรกับภรรยาเนี่ยส่วนใหญ่ก็ประมาณ
อืม
หก หกนี่คือคือเรื่องเล็กเลยนะน่าจะเป็น แปดถึงสิบ ครั้ง แปดถึงสิบสอง ครั้งภายในห้าวันนะ
ค่ะ
โดยได้โดยประมาณนี้แล้วทุกคนก็จะพูดเหมือนกันหมดแต่ว่าความใหญ่ความยาวความทนเนี่ยเม็ดเดียวเห็นผลเลยนะคะถ้าเกิดก็ใครอยากได้ก็ตัว
อืม
for Family หรือตัว Stand Up ก็ตามสู่รีเทิร์นทั่วประเทศไทยเลยนะคะใครอยากได้ตัวนี้โดบแล้วก็บำรุงไม่มีสารอันตรายแน่นอนนะคะเดือนละพันนิดๆเท่านั้นเองถูกมาก
ค่ะ อืม อา ทำให้คุณเนี่ยรักกับภรรยามากขึ้น หรือว่าทำให้ภรรยารักคุณมากขึ้น <chuckles>
แน่นอนนะคะใครอยากได้อ่ะวันนี้ก็อีกตัวหนึ่งก็คือเบต้ากูแคนนะคะ
ค่ะ อา
เบต้ากูแคนตัวนี้เป็นตัวที่ว่า อ่า สร้างเม็ดเลือดขาวนะคะสร้างภูมิคุ้มกันนะคะแล้วพอคุณกินเบต้ากลูแคนเข้าไปเสร็จคุณจะรู้เลยว่าอาการต่างๆอาการเจ็บป่วยต่างๆนะคะมันจะบรรเทารักษาและก็ป้องกันได้ด้วย
ค่ะ
เบต้ากลูแคนเนี่ยมีหนังสือฉบับหนึ่งนะคะคือสองฉบับเลยฉบับแรกเนี่ยเป็นของศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินเขียนบอกเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกที่มนุษย์เคยค้นพบ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งนะคะมะเร็งไขมันอุดตันในหลอดเลือดเชื้อราตับอักเสบนะคะปอดบวมแล้วก็โรคเอดส์ด้วยนะคะแผลผ่าตัดด้วยนะคะและส่วนอีกอีกเล่มหนึ่งเป็นของดรวิทยากระดุมพระท่านจะเขียนไว้แล้วว่ามะเร็งนะคะขนาดเล็กหายได้ภายในห้าวัน
ค่ะ อืม
มะเร็งขนาดใหญ่ลดตัวขนาดเล็กลงอย่างน่าอัศจรรย์ภายในห้าวัน
ค่ะ
ดรวิทยากระดุมพระเนี่ยนะคะท่านเขียนไว้หนังสือฉบับนี้คุณหาสามารถหาซื้อได้ตามศูนย์หนังสือจุฬานะคะและศูนย์หนังสือจุฬาเบอร์นี้นะคะ
ค่ะ
ศูนย์ สองนะคะสอง หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด เก้าพอคุณอ่านหรือคุณได้กินอ่าตัวตัวเบต้ากลูแคนแล้วคุณจะคุณจะรักเบต้ากลูแคน
อืม
เพราะเบต้ากลูแคนพอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันป้องกันบรรเทาแล้วก็รักษาโรคภัยไข้เจ็บใหญ่ๆได้หมดเลยนะ
ค่ะ
แล้วไข้เจ็บบาดเจ็บเล็กๆเนี่ยไม่จะไม่ว่าจะเป็นเหงือกอักเสบร้อนในเป็นแผลเป็นแผลเรื้อรังของคนแก่เป็นแผลกบทับเป็นสะเก็ดเงินเป็นเหงือกอักเสบเป็นรูมาตอยด์นะคะเป็นเป็นอ่าเป็นเป็นปรสิตนะคะเป็นอ่าโรคติดเชื้ออีโคไล
อืม อืม ค่ะ อืม
ท้องเดินท้องร่วงอะไรพวกเนี้ยมันสามารถดูแลได้อะแล้วตัวนี้ไม่เครียดไม่เหนื่อยไม่เพลียด้วยนะคือถ้ากินเพื่อรักษาโรคอะสามเม็ดหรือว่าสามซอง
ค่ะ อืม
แต่ถ้ากินเพื่อป้องกันมะเร็งป้องกันเบาหวานวันละเม็ดเดียวพอ
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้เบต้ากลูแคนนะคะขอให้รู้ว่าเบต้ากลูแคนตัวนี้นะคะที่พี่นำมาขายเนี่ยคือทีแรกสุดเลยนำมากิน
ค่ะ
ป้องกันมะเร็งกับป้องกันเบาหวาน
อา
อ้าวแต่พอกินไปกินมาเสร็จปุ๊บมันดีแบบเฮ้ยทำไมร่างกายไม่เป็นอะไรเลย
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเบต้ากลูแคนตัวนี้พอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะไปจับผนังเซลล์แล้วก็กระตุ้นการสร้างอีลาสตินนะคะแล้วก็กรดไฮยาลูโรนิกแล้วก็คอลลาเจนด้วย
อ
คุณรู้ไหมว่ามันได้ความงามโดยอัตโนมัตินะคะคุณกินวันละเม็ดเดียวเนี่ยแล้วหลายๆคนก็จะบอกโอ้พี่อ้วนยิ่งนานไปเนี่ยพี่อ้วนยิ่งหน้าแบบตึงมากๆริ้วรอยไม่มีดูดิ
ื ม ค่ะ เด้ง ๆอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ
ไม่มีอ่ะแล้วไม่ได้ฉีดโบท็อกไม่ได้อะไรนะเพราะว่าตัวตัวตัวเบต้ากลูแคนตัวนี้มันจะรักษาริ้วรอยเหี่ยวย่นได้ด้วยบนใบหน้านะคะนอกจากสุขภาพดีแล้วเนี่ยผิวพรรณจะสวยเต่งตึงด้วย
อืม ค่ะ อืม
ใครอยากได้เบต้ากลูแคนนะคะถ้าเป็นชนิดเม็ดในบริษัทเหลือประมาณสามร้อยกล่อง ถ้าเกิดว่าเป็นเบต้ากลูคานอนตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นนะคะห้ากล่อง
อ๋อ
ห้าพัน เนี่ยเหลือประมาณ สองถึงสามร้อย กล่องเหมือนกัน
อืม
ทั่วประเทศไทยแล้วก็พี่บอกเลยนะว่าเบต้ากลูแคนนะคะเอาไปฝากคนรักของคุณคุณรักใครคุณเอาเบต้ากลูแคนไปให้เขากินมันจะดูแลสุขภาพนะคะแล้วก็เวลาที่คุณไม่ได้ดูแลเขานะคะให้เบต้ากลูแคนดูแลสุขภาพคนที่คุณรักแทนตัวคุณดีกว่าพี่ก็ให้นะ
อืม ค่ะ
รักใครให้เลยเขารู้
อ่าใช่รู้สึกพี่อ้วนให้คุณแม่
ให้แม่ให้หลานกินให้พี่ให้น้อง
อืม ค่ะ
นะคะให้คนรักกินหมดใครอยากได้รีเทิร์นทุกชนิดนะคะตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเบอร์อะไรครับโบ
สู้ <laughs> มองไม่ค่อยเห็นค่ะ
ศูนย์สองหกเก้าสองหนึ่งเก้าเจ็ดสามถึงห้านะคะศูนย์แปดศูนย์ห้าห้าสี่สี่สี่หนึ่งหกถึงเจ็ดนะคะศูนย์เก้าหนึ่งสามศูนย์หนึ่งห้าสามศูนย์หนึ่ง
อืม
ศูนย์แปดหกนะคะเจ็ดสองสองสี่แปดหนึ่งสามนะคะส่วน
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส วันนี้ค่ะ
เอส เอ็ม เอส วันนี้นะคะอยู่ประเด็นที่ว่า อ่าจะพิชิตนะคะพ่อตาแม่ยายไงพิชิตใจพ่อตาแม่ยายได้อย่างไร
พ่อตาแม่ยายพ่อผัวลูกสะใภ้แม่ผัวลูกสะใภ้
อ่า ใช่ค่ะ
คุณคิดว่าเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวดิฉันวันนี้จะมาแจกแจงให้ดูนะว่า
ใช่
ดิฉันนะเคยปะทะกับแม่ผัวมาแล้วนะ
เออแล้วก็เนี่ยโบไปเปิดมานะคะในอินเทอร์เน็ตมีข่าวด้วยค่ะแบบสะเทือนขวัญมากเลย
อืม อืม เออ
อืมเดี๋ยวใช่ค่ะ
ใช่ไหม ลูกเขยยิงแม่ยาย
อ๋ออะไรประมาณนั้นเลยค่ะ
ใช่แล้วรู้ไหมว่าดิฉันนะเคยปะทะกับแม่ผัวแล้วนะสุดท้ายนะแม่ผัวฉันดีมากฉันเข้าใจแม่ผัวฉันผิดมาตลอดแล้วต้องไปกราบที่ตักแม่ผัวฉันเลยนะอ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน
อ่า ค่ะ อ่า ได้ค่ะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าค่ะ
อ่า
Club Love.